สวัสดีครับพี่น้องมือนี้สิพามาดูสิพามาสิพามาเบิ่งของเล่นลานครับเต็มเฮียนเลยครับเนี่ย
ของเล่นผู้ใดครับ
ของเล่นข่อย
มีหยังแหน่ครับ
ในของเล่นมีหยังแหน่
มีพี่ครับ มีพี่ครับ
เฮ็ดให้เบิ่งดู
มีพี่ครับ มีพี่ครับ มาดูไกลๆมาเบิ่งไกลๆครับ มาเบิ่งพี่ พี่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 
สะสะแล้วผู้ใดเมียน
เรียกคนให้พี่ครับ
สะแล้วผู้ใดเมียน
เมีย
ถือว่าเมียนเอง
บัวอีข้าน
สะแล้วก็ต้องเมียนเองตัว
บัว
บ่ได้ดอก
บัว
บ่เมียนถูกแส
บัว
อย่ามาใกล้ดู
ไปก็ได้
เมียนเด้อ
อืม
โอเคป่ะครับ
โอเค
โอเคป่ะครับ
โอเคครับพี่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 